ขวาสองพี่เบนอยู่หัวรถ ที ซี ที
ขอปืนสั้นนะ
จี้ไหม
งั้นงั้นลองเลงจี้ก็ได้
เมงจี้คือระดับเดียวกันหมด
โดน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  เป็นการจำลองแข่ง ไอ พี เอส ซี นะครับ
โอ้ย ให้มาเล่นกันเยอะๆครับเป็นกีฬาทางเลือกใหม่
อ่า
ซึ่งก็ไม่มีอะไรครับนอกจากเสียตังค์กับเจ็บตัว
<laughs> นี่ติดตลกไปซะแล้ว
มีแต่ภาพดี
<laughs> ได้ครับได้ ได้เลย เดี๋ยวไปฟิกปืนมาใหม่ <laughs> สวิง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ ที่ไหนครับไม่ทาย โอเคผมจะไม่บอกนะครับว่าอยู่ที่ไหน ตอนนี้ผมกำลังพูดกับหมวกของผมอยู่เพราะว่ากล้องของผมได้เอาไปติดหมวกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอุปกรณ์ของเล่นใหม่ของผมเองนะครับ วันนี้นะครับผม มาถึงสนามก็ดูเหมือนฝนจะตกเลยนะครับ ตรงนู้นคือเหมือนฝนจะตก อันนี้คือเป็นเมฆเป็นเมฆหมดเลยนะ แต่ว่าในกล้องมันอาจจะเห็นเป็นแสงๆจ้าๆเนาะ นะครับผมก็รอดูว่าฝนจะตกอยู่หรือเปล่าตอนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตกก็คงจะได้ลุยกันวันนี้แหละนะครับผมคนเยอะพอสมควรเลยวันนี้ นะครับ เป็นช่วงไฮซีซั่นนะครับผมเด็ก เพชชี่น้องๆที่เรียนอยู่ในมขกำลังกลับเข้ามาแล้วก็เข้ามาเล่นกันนะครับผมซะส่วนใหญ่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าฝนจะตกไหมแล้วเราก็จะไป แต่งตัวกันนะครับ ขอไปแต่งตัวก่อนละกันถ้างั้น ถ้าไม่ตกเราจะได้เล่นเนาะ แล้วไปเจอกันในสนามครับผม
ขวาสองพี่เบนอยู่หัวรถ ที ซี ที ทางขวาเลยทางอยู่หัวรถ ที ซี ที พี่เบน
ที ที ซี ที หนึ่ง ที ซี ที ขวาอยู่ ที ซี ที ไปฟังกับ เค ที เอ ที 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 นะขวา ถ้า ที ซี ที โผล่ขวาบอกด้วยนะครับพี่โรเนียว โนโนโดนแจ้งตำแหน่ง โอเค เค ที เอ็ม เลียงผม ผมวัดกับ เค ที เอ็ม อยู่ เค ที เอ็ม ย้ายมา Honda Honda หนึ่งนะ ที ซี ที หนึ่ง เค ที เอ็ม ย้ายมา Honda Honda ย้ายขึ้นมาสังกะสีด้านหน้าแล้วนะ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน
ตึกดับอิดดับอิดดับข้างท้องน้ำอิดดับข้างน้ำพี่ตั้ม โอเคครับ โอเค <laughs> ลูกไม่ออกอะ อ๋อเหรอ บอกบอกนายสนามเลย ไปด้วยมาเลี้ยงผมนะ ล่าสุดห้องน้ำมีแค่อิจิปคือพี่ตั้ม ได้ครับเซฟครับ ผมผมวัดกับสไปเดอร์อยู่ ฝนตก เอ้ย เอาไงดี <laughs> เอาไงดี <laughs> ฝนตก สงบศึกไหม นี่นะครับผมคือกิจกรรมยามว่างนะครับผมเวลาฝนตก จำลองแข่ง ไอ พี เอส ซี นะครับ
โอ้ย
อันนี้ใส่ลูกหรือยังครับ
ใส่อยู่ครับ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น นี่คือกิจกรรมเวลาฝนตกนะครับผม
อ่อนสุดแล้วนะ
ทุกคนก็อยากยิงปืนกันแล้วนะครับ
ขอผ่านนะ
อะ
เปล่าพี่
พี่โนเนียวให้ลองปืนนะครับผม โอ้ย
ยืนใหม่หน่อยยืนไม่สวยเลย
อ่า
ยิงปืนอะไรยิงอย่างนี้
โอเคโอเค ถูกไหมครับถูกไหม
นี่ถนัดซ้ายหรือขวา
ถนัดขวาครับ
ถนัดขวาเอาท้ายออกมา
อ่ะ
ข้างหนึ่งอ่ะแทงปืนออกไปอย่างนี้
อ่ะจึ๊บ
เราตั้งหัวเราตรงๆเลยนะเราหัวเราเป็นที่ยึด
อ่ะ
มือเนี่ยเรายกขึ้นมาให้ศูนย์มันเข้ามาในตาเราเราไม่ต้องไปยกปืนแล้วเอาหัวไปตามปืนเราต้องให้ตาเราเป็นหลักแล้วเราก็ยกปืนขึ้นมาแล้วค่อยจัดระดับสายตาอ่านั่นแหละ อันนี้พลาดนี่อย่าอย่าพลาดสไลด์อ่ามันจะลดแรงเฉื่อยนิ้วโป้ง
อ่ะพาดนี่
มานี่ใช่อันนี้หนีบไว้
อ่าอันนี้
แหละ เออ
ผมยิงไม่เข้าเลย
ใช่ คิดมันเป็นพื้นฐานแรกๆถ้าคิดผิดแม่ง
หนักซ้ายซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลย เค ที เอ็ม มีนะฮะ
เค ที เอ็ม ดักมี
หัวรถเต่ามีพี่ตั้ม เฮ้ พี่ตั้มอยู่หัวรถเต่าเล็งผม เฮ้ย โอ้ยเคลื่อนที่ยาก <laughs> หัวรถเต่ามีครับพี่ตั้มแล้วก็มี
หัวเต่าได้ไหม
เค ที เอ็ม แล้วก็มีเอเวอเรสต์
ไม่ยิงได้ไหมยิงพี่ตั้มได้ไหม
ไม่เห็นครับตอนนี้ ไม่ได้ไม่เห็นอะ แกหลบอยู่
ขยับไปที่กำแพงหันกลับมามีอะไรดี
มีมี เค ที เอ็ม ครับดักผมอยู่ ฝั่งนู้น ได้
เพราะถ้าพี่หันกลับมายิงยังได้
ไม่เห็น
มองมองมองกลับมองกลับมอง เห็นไหม
ไม่เห็นครับ เหมือนไม่อยู่แล้วเหมือนไม่อยู่แล้วรถเต่าหัวรถเต่าเหมือนไม่อยู่แล้ว เค ที เอ็ม รถเต่าไม่เห็นนานแล้วอ่ะ
กลับไปกลับไปดู
พี่ตั้มยังอยู่
กลับไปดู เค ที เอ็ม เลย
เอเวอเรสต์หนึ่งนะกับ เค ที เอ็ม แล้วก็มีอิดอิดดักอิดดักหนึ่งอิดดักหนึ่งพี่ไฟ ได้ครับ โอเค เค ที เอ็ม ออกลูกหมด นักเลงผม ได้ <laughs> นักเลงผม ดักเอเวอเรสต์ พี่ไฟ เฮ้ยเฮ้ย พี่ไฟพี่พี่พี่ไฟกับเอเวอเรสต์ แต่ว่าฟรีไฟล็อกผมอยู่เมื่อกี้
แล้วก็ชิดเลยวิ่งวิ่งเข้าวิ่งเข้าต้นไม้แล้วก็ถึงแนบๆเลย
ได้ฮะ โดนโดน <laughs> กลัวลื่นอ่ะวิ่งเร็วไม่ได้ <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับผมเนื่องจากฝนตกไป เมื่อตอนสี่โมงระหว่างเกมเลยนะครับ ก็เล่นเท่าที่เล่นได้นะครับ เราก็จะได้รู้ว่า ฝนตกมันจะเป็นสถานการณ์ยังไงนะครับก็เป็นประมาณนั้นเลย นะครับผมค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็สนุกมากๆเลยเหมือนเดิม สำหรับวันนี้คลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผมน้องไหนน้องโน่เอง <laughs> คุยคนเดียว โบกโบกมือให้กล้องหน่อยครับผมโบกมือให้กล้องหน่อยครับ <laughs> ขับรถดีๆครับผมขับรถดีๆครับ <laughs>
เจอกันโน่สวัสดีครับบาย
นี่ครับพี่ตั้มครับโบกมือให้กล้อง
ครับเจอกันใหม่
<laughs> ก่อนกลับนะครับผมเดี๋ยวให้พี่ตั้มฝากเชิญชวนให้คนเข้ามาสนใจกีฬา airsoft หน่อยครับผม
กีฬา airsoft นะครับเป็นเกี่ยวกับพลานามัยครับและก็ ใช้ไหวพริบสติในการควบคุม
โอเค
เนาะ
ครับผม
แล้วก็สนุกสนานมิตรภาพที่ดีครับผมแนะนำนะครับ
ครับผมอยากให้มาลองเล่นกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอยากให้มาลองเล่นกันเยอะๆแล้วก็ เกมกีฬาอันนี้จะได้เปิดกว้างมากขึ้นครับ
โอเคครับผม
เล่นกันเยอะๆครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับคำแนะนำนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจากพี่ตั้งด้วยพี่ตั้ง
ครับผม ก็ แนะนำครับแนะนำแนะนำ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เลขสอง
แนะนำแนะนำให้มาเล่นกันเยอะๆครับเป็นกีฬาทางเลือกใหม่
อ่า
ซึ่งก็ไม่มีอะไรครับนอกจากเสียตังค์กับเจ็บตัว
<laughs> นี่ติดตลกไปซะแล้ว
มีแต่ภาพดีๆ
แล้วก็เสียตังค์
<laughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย